ฮัลโหล ทีมงานเกมเก้าหญิงกลับมาแล้วค่ะ อย่างที่ทีมงานเคยบอกไปนะคะว่าสำหรับผู้เล่นคนไหนที่อยากให้ทีมงานช่วยทดสอบอะไรให้นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาทาง inbox ได้นะคะ เดี๋ยวจะมี น้องๆจาก inbox นะคะ เอามาแจ้งทางทีมงานอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มีคนอยากขอลองตั้งแต่ที่ทีมงานปล่อยคลิปกัน กดยาฟ้าปานห้าไปใช่ไหมคะ ก็มีคนบอกว่าช่วยลองกับปานหกให้หน่อยได้ไหม แต่ว่าเขาไม่ได้บอกมานะคะ ว่าปานไหนทีมงานก็จะเอาเป็น ปานของหมู่ตึกบัณฑิตไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตัว ตัวละครของทีมงานอยู่หมู่ตึกพอดีเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็ได้ทำการเรียนปานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ นั่นก็คือหอมพกาทานจันทานะคะ เป็นปานหกของหมู่ตึกบัณฑิตเป็นสำนักหลักนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าทีมงานได้ทำการเตรียมยาเปลี่ยนเอ็นผสานเอาไว้นะคะ เดี๋ยวขอ ขอเอาเป็นตัวเลขที่จำง่ายๆนะคะ ทีมงานขี้ลืมนะคะ ก็จะ โยนอันนี้ทิ้ง โอเค ตอนนี้นะคะ ทีมงานก็มียาเปลี่ยนเอ็นผสานทั้งหมดนะคะ เจ็ดพัน ลูกนะคะ หรือว่า เจ็ดพัน ก้อนนะ เจ็ดพัน ผล เจ็ดพัน ลูกอะไรประมาณนั้นนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในการที่เราจะเรียนปานหกเนี้ยเราจะ สามารถ เอ่อ เราจะใช้ยาเปลี่ยนเอ็นผสานทั้งหมดกี่ลูกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ตอนนี้ทีมงานก็ มีพอสมควรเนาะ สำหรับ ค่าฝึกฝนนะคะ ก็คือย้ำกันอีกทีนะคะ ในการกดยาเปลี่ยนเอ็นผสานอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้ควบคู่กับยาบัวหิมะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแปลเปลี่ยนค่าฝึกฝนเป็น เอ่อ อี เอ็กซ์ พี กำลังจะบอกว่าแปลเปลี่ยนค่าฝึกฝนเป็นพลังงาน <laughs> ก็คือแปลงเป็น อี เอ็กซ์ พี นะคะ ถ้าสมมติว่าผู้เล่นมีค่าฝึกฝนไม่พอ ตามที่ยาเปลี่ยนเอ็นผสานต้องการนะคะ อันนี้มันก็จะกดไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นจะต้องคอยดูเรื่องค่าฝึกฝนของตัวเองด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานก็จะทำการกดอย่างนี้ไปจนขั้น สี่สิบเก้า นะคะ เพราะว่าทีมงาน อืม เงียบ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  ฝึกฝนได้ถึงขั้น สี่สิบเก้า เนาะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็กดถึงขั้น สี่สิบแปด แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะมากด ต่อให้ครบนะคะ เฮ้ย เอาจริงๆนะ รู้สึกว่ามันจะใช้เยอะกว่าปานห้านะคะ ก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่ามันคือปานหกก็คือ อาจจะเพราะว่าปานมันดีกว่า ก็เลยจะต้องแบบใช้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ตอนแรกเรามี เจ็ดพัน ป่ะ ใช่ไหม ลืม ลืมจริงนะคะ ไม่ได้แอปอันนี้ บ้าเพิ่งจะผ่านมาไม่นานลืมแล้วเหรอจี ใช่ค่ะ <laughs> อื้อหือ ค่าฝึกฝนจะหมดเอา อีกนิดนึง ทาง ฮึบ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  โอเค ตอนนี้ก็เป็นปานหกขั้นสี่เก้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดตัวช่วยขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค ตอนแรกเรามีทั้งหมด เจ็ดพัน นะคะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โอ้ยใช้ทั้งหมด ห้าพันสามสิบหก ลูกนะคะ ซึ่งตอนแรก เราใช้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ สำหรับปานห้าเนาะ แต่ทีนี้พอมาปานหกปุ๊บก็ใช้ขึ้น ห้าพัน นะคะ เรียกได้ว่า เอ่อ ต่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เลยทีเดียวเนาะ ส่วนค่าฝึกฝนที่ใช้ไปนะคะ ก็คือ ห้าสิบ ล้าน โอ้ my god โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้เล่น request มานะคะ สำหรับใครนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่คอนเทนต์แบบนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ต้องการให้ทีมงานช่วยทดสอบเรื่องอะไรก็สามารถแจ้งเข้ามาทาง inbox ได้เลย เดี๋ยวมีน้องๆเขาคอยส่งเรื่องต่อให้นะคะ ถ้าอันไหนทีมงานสามารถทำได้เลย ทีมงานก็จะทำให้เลยนะคะ ให้เป็นคอนเทนต์ของผู้เล่นคนนั้นไปเลยนะคะ โอเค วันนี้ทีมงานก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ